ก็เวทีนี้
ใสๆต้องทางนี้ทางนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ
ใช้ตั้งแต่6 โมงเย็น
มีศิลปินมาจากหลายที่ด้วยกันนะคะหลายประเทศด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นเจ้าบ้าน
ครับ
นะคะ ก็อยู่ให้กำลังใจศิลปินกันด้วยนะคะ
ถูกต้องตอนนี้
เอามาแล้วมาแล้ว
ทุกผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของเรา
รอบสุดท้าย
มาแล้ว
มาอีกแล้ว คนนี้จะต้องพิชิตให้ได้แน่ๆเลยใช่ไหมอยากได้เสื้อไปให้ได้
สี่นาง ห้านางนะตรงมี5 คน5 คนเดี๋ยวเราอธิบายโอ้โหตายรองเท้าเด่นมาก
รองเท้าสู้ตายมาก
เด่นตรงรองเท้านี่แหละนะฮะเดี๋ยว
คือเป็นคนชอบสีส้มมากใช่ไหม
โอ้ยโทโมะน่ารักอ่ะ
ไม่เนี่ยส้มส้มส้มหมดเลยอ่ะ
โอ้ยโทโมะไม่ไหวแล้วว่ะ
โหส้มหมดเลยนะ เดี๋ยวต้องบอกว่าเกมเราต่อไปจะได้ใช้พื้นที่หน่อยหนึ่ง
ใช้พื้นที่นิดเดียวไม่มากไม่มากไม่มาก
นิดเดียวไม่มากเกินไปแต่ก่อนอื่นต้องสอบถามก่อนใครเป็นใครอีกรอบหนึ่งชื่ออะไรลูก
ชื่อชมพู่
ผู้รอบสองนะ
ชื่อชมพู่ค่ะ
น้องมาอีกแล้วเหรอ
นี่ง่ายๆเลยเกมนี้
กติกาง่ายมากเดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวดูพี่กับพี่โมเมนะวันนี้เราอยู่ที่ Pattaya เกมง่ายๆห้ามบอก Pattaya ต้องเดินหน้าคือไม่ใช่เดินหน้าต้องกระโดดกระโดดอย่างเงี้ยปึ๊บ
ดูหนักมากตัวเองดูหนัก
โอ้ยโทโมะ
โมเมพร้อมนะอยู่ใกล้พี่หน่อย
ไม่ไหวจะเลียละ
Pattaya Pattaya พัฒนา
พัฒนา
ต้องห้ามกระโดดนะ ต้องมีสตินะ
ไม่หรือว่าจะถอยหลังดี
ถอยหลังดีกว่า
ถอยหลังดีกว่าถ้าไม่ใช่ Pattaya ต้องถอยหลัง Pattaya พัทลุง โอเคนะ
โอเคนะโอ้ยนี่ถ้านางกระโดดฉันว่าต้องสะเทือนอ่ะ
คือพูดง่ายๆว่า
จุดนี้มีสะเทือนอ่ะ
นางกระเทือนแต่ว่ากระโดดซ้ายมาบุ๋มไปเลยอ่ะ
ถูก
จะใส่ทำไม
บุ้มไปเลย
ไม่แข็งแรงเสริมเยเหล็ก
พร้อมนะพร้อมนะลูก
พร้อมนะ
ถ้า Pattaya ต้องเดินหน้ากระโดดนะกระโดดนะกระโดดหน้านะถ้าเป็นคำอื่นต้องถอยหลังนะลูกนะ
ค่ะ
1 2 3 Pattaya
รอบ
นี่เจ๊
ผิดเลยเอามารอมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
คนแรกเราไปรอพี่เมย์ก่อนรอก่อนลูก ตอนนี้เหลือ4ละเหลือ4ละ
โอเคพร้อมนะ
พร้อมนะ1 2 3พัดลม
อุ้ย
อุ้ยค่ะ
โดนหลอกโดนหลอกโดน
หนูพุ่งมาเลยค่ะหนูพุ่งมาแรงมาก
น้องบอกว่าทำไมหลอกหนูแบบนี้เหรอ อ่ะ
พร้อมนะต่อไปต้องมีสมาธิ Pattaya ถึงกระโดดหน้านะ
โอเค
1 2 3 Pattaya
เคนตะกับ
เห็นไหมดูโช
ได้อยู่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 
คนางโอ้โห โชคนางแข็งแกร่งมากนะฮะพร้อมนะ Pattaya โชคนางยังแข็งขันอยู่มีการเผลอไปนิดนึงยังให้ผ่านอยู่
โอเค
เอานะ
1 2 3
พัทลุง
ไม่ให้ละไม่ให้ละไม่ให้ละ
นางฆ่าตัวเอง นางเด่นกว่าใครอื่นนะฮะ
ก็คงยังไม่ได้ของสักทีนะคนเนี้ย
ตอนนี้เหลือ2 คนนะเหลือ2
อ่ะ
คนนะ
ใช่
Pattaya ถึงกระโดดหน้านะคำอื่นต้องถอยหลังนะฮะ1 2 3พัทลุง Pattaya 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 พัฒนา โอ้สมาธิดีมาก
โอ้ย มันคงมาก
มันคงมาก Pattaya พัดลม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 
ดูไม่
Pattaya Pattaya พัทยาพัฒนา โอ้ยยังสูสีเอางี้
เก่งอ่ะ
เราจะค้างภาพนี้ไว้นะครับพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับเรามาต่อว่าอ่ะ
บ้า เล่นให้จบสิ
เอาไม่ใช่รายการทีวีเหรอ
โอ้ย
ว้าเราก็คิดว่าจะต่อเนื่องพรุ่งนี้
ไม่ใช่แต่นี่เรียกว่าเขาถือไว้สองตัวเหรอแจกสองตัวเหรอ
จะสองตัว
เอาขออีกรอบขออีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง
ดูซิว่าจะมีใครชนะใครไหมถ้าไม่มีรอบนี้เดี๋ยวให้ของ
เมย์เลย
โอ้ยไม่กล้าเลยอ่ะกลัว ไม่มีสติเอง พร้อมนะพร้อมนะ
พี่ตัวหลอก
Pattaya Pattaya พัทยา พัทลุง พัฒนา Pattaya พัทลุงพัทลุง Pattaya พัทลุง
เราบรรจุเลยดีกว่านี่คือสองสาวล่าสุดนะแดนเซอร์ของเคโอติกชุดหน้าแดนเซอร์ใช้ได้เลยทีเดียว
เก่ง มีสติมากขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
โอ้รับไปนะ
เอามอบของรางวัลให้อย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่ต่อกันนะฉันจำหน้าได้นะจะบอกให้อ้าวแรง
อยู่ก่อนอยู่ก่อนนะครับเอาละเรียกได้ว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจนะครับเราจะส่งต่อความสุขปิดท้ายในค่ำคืนนี้กับศิลปินจากเดนมาร์ก
อยู่ก่อนอยู่ก่อนขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ For those
สวัสดีครับร้อนเปล่าวะดูอย่างร้อนเลยเหงื่อออกเต็มเลยอะ
แล้วก็ชอบ การเขียนกลอนอะไรแบบนี้ คือว่า
แต่ sexy มาก
หนุ่มที่อายุน้อย 26 เองแล้วก็
ดู ชอบท่า sexy
เนี่ยเก่งมากจนถึงขั้นตอนนี้มีค่ายของตัวเองที่เดนมาร์ก
ระหว่างที่เมย์พูดถึงแล้วดูทีนี้จะมาให้เวทีเรานะ
ตามตาม
ใช่
ตรงนี้แหละนะฮะเราขยับอีกสักหนึ่งเกมนะ
เอาอีกเหรอ
อีกเกมนะ
เอาอีกเหรอโอเคได้
เดี๋ยวขอ
มีอะไรอยากให้พูดอีกไหมคะ
กลับเมื่อไหร่เนี่ย กลับเมื่อไหร่ครับ
ขึ้นรถแล้วบ๊ายบายครับโทโมบาย